เออ เอาด่ะอันไหนโอเคสวัสดีทุกชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox นะครับผมในแบบที่มีชื่อว่าอะไรเนี่ย Bike Bike Ride Finland นะครับผมก็คือแบบ Biker ฟินแลนด์นะครับผมประมาณนั้นนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันจะสนุกแค่ไหนกันเชียวแล้วก็ต้องลองเข้าไปดูกันหน่อยนะฮะแบบว่าวัยรุ่นฟินแลนด์อะไรแบบนี้เนาะวัยรุ่นฟินลงฟินแลนด์ว้าสนุกแค่ไหนกันเชียวนะก็ฟุตฟักพักไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเล่นนานเกินเดี๋ยวเบื่อนะฮะโอ้กระตุกนิดนึงนะฮะร้านค้านะครับผม spawn อุ้ย โอ้ยโอ้ย เสียงอย่างดังครับคุณผู้ชม เรามีตังค์กันอยู่เท่าไหร่วะมันขึ้นไหมมีเงินบอกไหมไม่มีวะมืดมืดมืดเร็วจัง ฮ่านี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้เสียง <laughs> เสียงอย่างดังอ่ะ เฮ้ย อันนี้มันเป็นวัยรุ่นฟินแลนด์หนึ่งวันแล้ววัยรุ่นฟินแลนด์ทำอะไรเอ้า เฮ้ย เฮ้ยยกหน้ายกหน้า เย้ วัยรุ่นฟินแลนด์วัยรุ่นฟินแลนด์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องอ๋อมันใส่เกียร์ได้กูว่าทำไมมันเอายกหน้ายกหน้าโอ้ มาดิยกล้อก็ตรงนี้ดิน้องยกดิยกยกดิยกดิ ไปชนกันได้ไหมเนี่ยไปชนกันได้ไหม ยกล้อยกล้อนี่เป็นไงน้องเป็นไงน้อง <laughs> เฮียแม่งยกล้อได้ด้วย เออ เป็นไงเป็นไง โอ้ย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  เฮ้ยไอ้เหี้ยรถติด เออ ไง วัยรุ่นฟินแลนด์เหรอไอ้น้อง เฮ้ยเช้าแล้วเว้ยเช้าแล้วเว้ยโอ้โหแว้นจนเช้าเลย โอ้วัยรุ่นฟินแลนด์อ๋ออ๋อ <laughs> วัยรุ่นฟินแลนด์วัยรุ่นฟินแลนด์ อ๋อ เออ วัยรุ่นฟินลงวัยรุ่นฟินแลนด์เว้ย <laughs> เฮ้ยยังเอาอ่ะยังเอาอ่ะ โอ้โห สุดจริงคุณผู้ชม เออใส่เกียร์ก่อน ยกเด้ยกยกอ่าอุ้ยอุ้ยลื่นลื่น ลบจาก <laughs> ลบแม่งเลย นะฮะโอ้โหอยากได้รถใหม่เลยอะ รถพวกนี้ซื้อได้ยัง เงินไม่พอเออดูเงินตรงไหนวะ อันนี้มีเงินไหมโอ้โหเงินไม่พอไม่มีแต่รถแบบ หลงโป้งอะ เออ โอ้โหรถเท่ๆเต็มเลย เอารถกูไปไหนเนี่ย อันนี้ ขึ้นคันดำเว้ย อ๋อวัยรุ่นฟินแลนด์ มาป่วนเมืองป่วนเมือง อ๋อ โอ้โหหลังขูดเลยครับ เอาขึ้นรถดิ เออ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมืดอีกแล้วเหรอโอ้โหเวลาที่นี่โคตร โคตรจะป่วนเลยเวลาที่นี่ โคตรซิ่งเบ้าโคตรซิ่งเบ้าไอ้น้อง โอ้ยเป็นไงเป็นไงยกล้อ ยกล้อนี่ แว้นอะ ปวดเมืองอะน้องเออ แล้วเขามาทำอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหเวลาที่นี่ไหลเร็วมาก โดโดยกยก โอ้โห โอ้เป็นไงนี่เป็นไง โอ้โหเป็นไงยกเลี้ยงแล้วต่อเกียร์โอ้โห ยังเอา เฮ้ย ไอ้น้องเอาหน่อยเปล่าเอาหน่อยเปล่าน้องนี่ดูดูดู เจ็ดเจ็ดกดปุ่มอะไรบ้างวะ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ โอ้ยมาเล่นอะไรวะเนี่ยกู <laughs> เออนี่นี่นี่ วัยรุ่นฟินแลนด์ไอ้น้อง โอ้โหวัยรุ่นฟินแลนด์ มันต้องฟินแลนด์วะไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย หลายแบบเหลือเกิน ไอ้พี่ฟินแลนด์เขาขับกันอย่างนี้เหรอเฮ้ย ประเพณีเหรอเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้นะ เจ๋ง เฮ้ยเออ โอ้ย เขาวิ่งไปไหนกันวะ ป่วนเมืองป่วนเมือง ตามเข้าไปตามเข้าไป โอ้โหเว้ย โอ้โหล่วงเลย เอาดิตามกันดิน้อง โอ้โห เอาแล้วเช้าแล้ว โอ้ไม่หลับไม่นอนเลยเว้ย แม่งขับรถกันอย่างเดียวเลยอะโอ้ โอ้กระตุกกระตุกโอ้ my gosh เฮ้ย เฮ้ยลองกันหน่อยน้อง <laughs> ลองกันหน่อยโอ้ย โอ้ยเฮีย กูได้เงินกับเขาอย่างไหนเฮ้ย โอ้โหต้องเติม Robux นะ Robux ไม่พอซะด้วย ซื้อเกมพง game pass ช่วยด้วยอะไรวะ อยากซื้อคันนี้ว่ะ แล้วเงินดูตรงไหนอยากรู้แค่นั้นแหละ อันนี้หรือเปล่าเงินสดนี่ไง โอ้โหมีอยู่สองร้อย ไอ้บ้า โคตรจะโคตรจะเงินน้อยเลย โอ้โห อุ้ย ไอ้เชี่ยคือเผลอไปกดโดน spacebar เฮ้ย อุ้ยหืมกระตุกเลยไหม โอ้โหเป็นไง พับดิพับดิพับพับดิพับพับดิพับสนามดิน้อง เออ เออ เอาด่ะอันแน่อันแน่อุ้ยคุณคุณ <laughs> อันดะ อันดะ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  <laughs> ถอยหลังไม่ได้ด้วย เปลี่ยนเป็นสีขาวเปลี่ยนเป็นสีขาว แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย คนเยอะแล้วนะเนี่ยคนเยอะแล้วนะเนี่ยโอ้โหมาเป็นวัยรุ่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 นทำรายการวัยรุ่น โอ้โหแหกเลย โอ้ยเลี้ยงเลี้ยงคันเร่ง โอ้โหแหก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  โอ้โหเป็นไง เดาเลยเดา เดาโอ้โหเดาเลย โอ้โหไม่มีอะไรทำเลยกู โอ้โหใครอยากเล่นยังไงก็มาลองได้เลยนะฮะ โอ้โห โอ้โหออกดีกว่า เดี๋ยวมาใหม่นะจ๊ะ โอเคก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็นไงกันบ้างฮะก็สนุกกันไหมฮะก็พยายามเล่นให้มันแบบว่าสนุกมากที่สุดแล้วนะผมก็พยายามเจอคลิปเอ้ยผมไปเจอ map นี้มาพอดีก็เลยลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับผมถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมใครอยากให้ผมลองเล่น map อะไรก็เมนไว้ข้างใต้นี่เลยผมก็จะไปเล่นให้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ